สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่องดินเนะ วันนี้ผมจะมารีวิว วิทยาลัยเทคนิคนครพนม หรือชาวบ้านเขาเรียกกันว่าสารพัดช่างครับ คราวนี้เราเริ่มกันที่โรงรถเลยครับ นี่ ทีนี้เราก็ คุ้นเคยกันดีวิสตอมผม ไปเดี๋ยวผมจะพาไปที่ตึกเรียน อาคารสีฟ้าๆเหลืองๆนี่ก็คืออาคารของวิชาแผนกอาหารและโภชนาการนะครับ แล้วก็จะมีการโรงแรมแล้วก็คอมโปรแกรมเมอร์ชั้น 2 ชั้น 3 อาคารนี้ก็จะเป็น อาคาร อำนวยการนะครับเรียกว่าอาคาร 5 นั่นเอง ทีนี้แผนกไฟฟ้าของผมอยู่ชั้น 2 นะ ตอนนี้เราต้องเงียบๆนะครับ เรามาจากทางหน้าตึกเห็นไหมทาง เราจะขึ้นไปชั้น 2 นะครับ เพราะว่าที่แผนกไฟฟ้ากำลังนะครับ ปรับแสงมาแล้วนะ เราตัดภาพไปที่ ตอนที่ทุกคน นั่งทำกิจกรรมระหว่างรอเรียนกันนะครับ และนี่คือบรรยากาศบนแผนกนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรครับ อันนี้คือ ไอ้พวกนี้คือเครื่องซักผ้าแล้วก็ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อาจารย์รับมาซ่อมนะครับ ซ่อมฟรี นี่เพื่อนๆผมกำลัง นั่งรอ คุณเชือด โดยอาจารย์ ที่สอนถึง 3 ทุ่มครึ่ง ครับ สวัสดีครับ ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่า
ครับ
ความรู้สึกต่อจากนี้ที่จะได้เรียนกับอาจารย์จนถึงดึกดื่นความรู้สึกของคุณเป็นยังไงครับ
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
จริงสาขาอื่นเขาก็ไม่ได้เลิกดึกขนาดนี้ไง
ใช่ครับ ก็รู้สึกแบบรักแล้วก็ผูกพันที่ไม่ให้อยากกลับบ้านนะครับก็มีความไม่อยากกลับบ้าน
ขอบคุณครับ แล้วก็ผมเผลอบอกเวฟทรงเชงคุณไปแล้วนะครับ ไปเราเดินข้ามถนนก่อน ปึ๊บไป เราลืมกุญแจรถไปที่รถนะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ตรงแฮนด์ด้วยผมว่า นี่ ไม่ได้อยู่ที่หน้าแผงคอด้วย อยู่นี่ โอ้ไม่นะ ถ้ามีคนเห็นแล้วหยิบไปนี่ เรื่องใหญ่เลยนะ <laughs> ไม่มีรถกลับบ้านเลย อันนี้นะครับ คือบรรยากาศภายในห้องเรียนนะครับ วิชาเครื่องปรับอากาศรถยนต์นะครับ บรรยากาศของอาจารย์ที่กำลังนั่งคุม เพื่อนๆผม ให้ดูครับ นี่เป็น ผมเรียนไฟฟ้านะครับ แต่ว่า ในวิชานี้ผมต้องมาเรียนกับสาขาช่างยนต์นะครับ เรียกว่าเป็น ห้องฝึกของช่างยนต์นะครับ ให้ดูหน่อย โอ้เครื่องยนต์ สุดยอดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ออโต้จะไม่ผิดเหมือนเครื่องแคมรี่เลย รถญี่ปุ่นและบริจาคมา ครับ
จากนั้นต่อสาย น้ำเงินเข้าด้าน suction ครับ ยอดดีว่ะน้ำเงิน
แต่น้ำเงินคือแรงดันต่ำแรงดันสูง
แรงดันต่ำครับสายแดงแรงดันสูงต่อเข้า discharge ครับ
ก็บอก teacher teacher สายต่อเข้า teacher
สายน้ำเงินคืออะไร ต่อเข้าที่
สาย
ความ
Suction
เซนเซอร์ครับ
suction suction
ชัก
เครื่องทำสุญญากาศครับ
Suction
เออ
Suction ซักซัก
เครื่องทำสุญญากาศแตก
suction ซักผ้าสั่น
หลังจากนั้น เปิดเครื่องทำสุญญากาศและเปิดวาล์ว ทำสุญญากาศประมาณ 5-10 นาที แล้วถอดปลั๊ก
5-10 นาทีจนกว่า
จนกว่าจะถึง-30
ถ้าไม่ถึงสักทีทำไง
ถึงสักทีก็มันรั่วเลยครับ
ตอนแรกต้องเช็คก่อนว่ามันรั่วตรงไหนรั่วตรงวาล์วไหมหรือรั่วตรงระบบ
ครับ รั่วตรง
เอาถึงย่าง30นิ้วก่อน
เสียบปลั๊กบ่
เสียบแล้วเสียบแล้ว
พอถึงแล้วให้ทำการปิด วาล์ว
มันบ่มีน้ำยานายเอ้ย
ถ้าเข็มไม่ชี้กลับแสดงว่าไม่รั่ว ถ้าเข็มชี้กลับ ขึ้นไปศูนย์แสดงว่ารั่ว ถ้าไม่รั่วให้ทำการ vacuum ต่ออีกประมาณ 30-45 นาทียิ่งนานยิ่งดีครับ
นี่
ธนากรวรสารครับ
ไม่เอา อันนี้ก็จะเป็นชุดฝึกระบบ pneumatic นะครับ แต่ว่า พวกผมได้เรียนอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ชุดฝึกพวกนี้ของผมจะเป็นพวก ขนาดใหญ่ ๆ เลย ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่ากระบอก pneumatic ก็ เป็นอะไรวะขาต่อแบบสวมเร็ว เสียบเข้าไปปุ๊บมันก็ล็อกเลย ระบบ pneumatic อันนี้คือเป็นระบบ สองทาง ลมเข้าทางนี้ อันนี้ออกลมเข้าทางนี้ อันนี้ออก แล้วก็จะเป็น limit switch แบบ limit switch แบบ limit ลม อันนี้ก็จะเป็น ภาษาจันก็ไดโอดลมนะครับ เรียบร้อย นี่ connector switch นะครับ ไป เก็บของก่อน ไปเก็บของเก็บของ อันนี้ก็จะเก็บของนะครับ ว่าอาจารย์จะปล่อยกลับบ้านแล้ว ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
อาทิตย์หน้าถือว่าคะแนนเต็มเหมือนกัน เป็นหรือ มันเป็นแนวเลย
วิชานี้วิชางานปรับอากาศรถยนต์นะครับ นะครับ ทีนี้ก็ตัดมาตอนเลิกเรียนแล้ว ทีนี้ว่า จะไปไหนกันต่อดี
เป็นกระโปรงฝั่งนี้มีใบครับเป็นกระโปรงฝั่งนี้มีใบ